สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Weekly C ทรี ในตอนนี้เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักคำว่าโจรเรียกค่าไถ่น่ากลัวแล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเป็นโจรเรียกค่าไถ่บนโลกไซเบอร์ เราเรียกอาชญากรรมประเภทนี้ว่า ransomware ค่ะ และเขามีพัฒนาการด้วยในปีนี้
หนึ่งในภัยคุกคามออนไลน์ที่ทาง Trend Micro คาดการเอาไว้ว่าปีนี้จะระบาดหนักยิ่งขึ้นเลยก็คือ ransomware malware เรียกค่าไถ่ค่ะ เขาไม่เน้นขโมยข้อมูลส่วนตัวหรอก แต่จะเข้ารหัสข้อมูลเอาไว้เป็นตัวประกัน อยากปลดล็อกจ่ายค่าไถ่มาซะดีๆ เคสล่าสุดในสหรัฐอเมริกาเรียกว่าร้ายแรง เพราะคนที่โดนเป็นระบบไอทีทั้งระบบของศูนย์การแพทย์แห่งหนึ่งทำให้ไม่สามารถรักษาคนไข้ได้เลยค่ะ ต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลอื่นก่อน หลังจากจ่ายเงินให้แฮกเกอร์ไปถึง สี่สิบ บิตคอยน์หรือประมาณ หกแสน บาท ระบบจึงกลับมาใช้ได้อีกครั้ง แนวโน้ม ransomware ในปีนี้จะมีวิธีและฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่น่ากลัวมากขึ้น เนื่องจากผู้ใช้หลายคนไม่รู้จักบิตคอยน์ทำให้สูญเสียเงินจากการเรียกค่าไถ่จนถึงขนาดเปิดเว็บบอร์ดให้สอบถาม อย่างตัวล่าสุด PadCrypt เมื่อล็อกไฟล์แล้วจะมีระบบแชทสอบถามเรื่องการจ่ายเงิน พร้อมระบบถอดการติดตั้งเมื่อจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว เรียกว่าทำทุกวิถีทางเพื่อเงินค่าไถ่เลยแหละ รู้อย่างนี้แล้วคุณผู้ชมคะ เราต้องระวังตัวให้ดี โหลดแอนตี้ไวรัสไว้ในคอมพิวเตอร์และมือถือ อย่าไปโหลดไฟล์หรือคลิปแบนเนอร์โฆษณาที่เราไม่แน่ใจ จะเป็นการป้องกันตัวได้ในระดับหนึ่งค่ะ
ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้น ซี ทรี กันค่ะ
นักศึกษาไทยเอาจริง อารยาทำเกมสยองขวัญขายผ่าน stream แอป Facebook Messenger เตรียมขายโฆษณาในไตรมาสสอง ตำรวจอเมริกาหัวใสใช้ไฟล์ My iPhone หาคนที่ถูกลักพาตัว Freedom สองห้าหนึ่ง สมาร์ทโฟนอินเดียถูกเหลือเชื่อราคาแค่หนึ่งร้อยสามสิบ บาท
รู้เท่าทันภัยเทคโนโลยีแล้วก็อย่าตกเป็นเหยื่อกันแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ